สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่นิติยานะคะ อยู่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี คุณลูกค้าขาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผ้าไหมลายสาเกตสวยค่ะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเพิ่งสั่งซื้อสีฟ้าราชินีไปใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาวันนี้บอกว่าสั่งซื้อเพิ่มเติมหน่อยบอกว่ารับนะคะเป็นนะคะลายสาเกตสีแดง คุณลูกค้าขาสีแดงเลือดหมู ไม่ใช่สีแดงเข้มคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้านะคะ เทียบกับผ้าผืนนี้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้เป็นผ้าฝ้ายเนาะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายแบบเชือกมัดนะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 1 แถม 1 คุณลูกค้าขาผ้าผืนนี้ 1,000 บาทค่ะ คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะ ผ้าถุงผ้าฝ้ายแบบเชือกมัดแบบนี้แถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าขานุ่มแถมให้ฟรีมูลค่า 199 บาทนุ่มแถมให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้ากดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้ารับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าอยู่ปัตตานี ต่อให้เป็นพื้นที่ห่างไกลนุ่มต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนุ่มก็ไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้ากดติดตามกด subscribe นะคะรวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันเนาะคุณลูกค้าขาเวลานุ่มมีโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆนุ่มคุณลูกค้าก็จะได้มารับดูรับชมก่อนใครๆเลย คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้สวยนะ ผ้าถุงผืนนี้สวยนะ ที่นุ่มนำมาเป็นของขวัญของฝากเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูของแถมก่อนเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูของแถมก่อนคุณลูกค้าค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ คุณพี่บอกว่านะรับเป็นสีแดง รับเป็นสีแดงวันนี้นะคะ รับเป็นสีแดงนะคะ คุณลูกค้าขานุ่มเลือกนะคะ นุ่มเลือกเป็นลายดอกไม้ให้สวยเห็นไหมคะคุณลูกค้าขาด้านในไม่ได้อัดผ้ากาวนะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้าย เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะ บอกว่าอยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงอยู่แล้วเนาะที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเนาะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นดีมากๆโปรโมชั่นนี้จัดถึงแค่วันที่ 30 นะจัดถึงแค่วันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาหรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line คุณลูกค้าขาสแกนที่ QR code ทักแชทส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยทักแชทส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าขาผืนนี้ที่นุ่มแถมไปให้นะคะ ใส่ใช้งานได้จริง ใส่ใช้งานได้จริงคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ สั่งซื้อเนาะเป็นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายสาเกตผ้าไหมมัดหมี่ลายสาเกตคุณลูกค้าขาทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาผืนละ 1,000 บาท ราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะผ้าถุงผ้าฝ้ายแบบเชือกมัดแบบนี้แถมให้ฟรีทันที แถมให้ฟรีทันทีคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้าเท่าไหร่ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรจ้ะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรหรือว่า 2 หลานั่นเองคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงได้ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากนำไปตัดเป็นชุดเดรสชุดแสกทำอย่างไร คุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืนเลยค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อ 1 ผืนกับผ้าพื้น 1 ผืน แล้วคุณลูกค้าสามารถไปแบบว่าไป mix and match ใส่กันเนาะคุณลูกค้าขาเราก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าจะไปตัดเป็นเดรสยาวนะคะ หรือว่าจะเป็นเดรสสั้นนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถออกแบบดีไซน์ได้เลย แต่ถ้าชอบเป็นแบบว่าเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสยาวๆที่เป็นแบบผ้าลายทั้งผืน คุณลูกค้าสั่งซื้อแบบนี้2ชิ้นนะ 2 ชิ้นวันนี้ 1,990 บาท 2 ชิ้นวันนี้ 1,990 บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะตะกร้าสวยๆแบบนี้เป็นของแถมให้ด้วย คุณลูกค้าคะเพิ่มเติมให้อีก เพิ่มเติมให้อีกโปรโมชั่นนี้ให้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะให้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 นี้เท่านั้นค่ะ สั่งซื้อ 2 ผืน 1,990 บาท คุณลูกค้าจะได้รับตะกร้าใบใหญ่ ๆ แบบนี้ แถมให้ฟรีอีก 1 ใบ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะ นอกเหนือจากแถมผ้าถุงแล้วเราแถมตะกร้าไปให้อีก ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ 2 ผืน 1,990 บาท วันนี้คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆ ชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลย คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นเริ่มวันนี้ค่ะ วันนี้วันนะคะ วันพฤหัสบดีที่ 26 กันยายน คุณลูกค้าคะจัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆ ถ้าชอบสนใจ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สวย ตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ด้วยลายผ้าที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ คุณลูกค้าขาด้วยลายผ้าที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ทำให้เราดูสูงดูเพียวด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อ ติดต่อสั่งตัดได้เลย ให้นุ่มตัดผ้าถุงให้ ให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขา1,600 บาทค่ะ 1,600 บาท คุณลูกค้าขากับผ้าถุงผ้าไหม เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบาย คุณลูกค้าก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปได้เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าคะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยเนาะลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 คุณลูกค้าคะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ที่อยู่ทางด้านบนนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา 089 041 6008 คุณลูกค้าขา 089 041 6008 กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบนะคะ ผ้าไหมลายสาเกตซึ่งนะคะไม่ได้มีแค่สีแดงสีเดียวนะ ไม่ได้มีแค่สีแดงสีเดียวคุณลูกค้าขาเรามีหลายสีมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาเรามีหลายสีมากๆเนาะแต่วันนี้คุณพี่นิตยานะคะ ขอบพระคุณนะคะ อยู่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะคะ บอกว่ารับสีแดงหน่อยสวย ถูกใจแน่นอนคุณพี่ขาจะไม่ใช่สีแดงแป๊ดเพราะว่าถ้าเป็นผ้าถุงแบบนี้ถ้ามันจะมีอีกแดงหนึ่งแต่มันเป็นแดงนุ่มว่ามันแดงแป๊ดไปนิดนึงนะคะ มันไม่สวยเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าก็สามารถบอกได้นะ เดี๋ยวนุ่มนะคะ จะให้ทางกลุ่มส่งมาให้นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ถ้าชอบสนใจผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ก็เข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมได้นะคะ คุณลูกค้าขาขอเพียงแค่นะคะ ย้อนหลังไม่เกินสัก6เดือนเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์สินค้าของเราจะมีการอัปเดตตลอด จะมีการอัปเดตตลอดนะคะ ผ้าบางรุ่นนะคะ อาจจะหมดสต็อกไปแล้วนะคะ คุณลูกค้านะ ตอนนี้ก็จะเป็นผ้าล็อตใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นผ้าล็อตใหม่ เป็นผ้าทอใหม่ตลอดนะคะ คุณลูกค้าคะเผื่อนะคะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวนะคะ ย้อนหลังนะ ก็ขอเป็น 6 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะ คุณลูกค้านะ เพราะว่าตอนนี้เราทำช่อง YouTube มาได้ก็ประมาณ 2-3 ปีนะคะ คุณลูกค้านะถ้าเป็นคลิปเก่าๆอะไรแบบนี้คุณลูกค้าขามันก็ด้วยระยะเวลานู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆเนาะคุณลูกค้าขายังไงก็ขอนะคะ ดูที่อัปเดต 6 เดือนละกันนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ชื่นชมชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นจ้ะผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขามีสีฟ้าด้วยนะคะ สีฟ้าราชินีสีชมพูบานเย็นค่ะ มีสีม่วงค่ะ มีสีม่วงด้วยพี่จ๋า มีสีม่วงสวยเห็นไหม เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยซื้อ 1 แถม 1 วันนี้คุณลูกค้านะคะ ได้ผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเนาะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะ มัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้นุ่มก็มีผลิตภัณฑ์ของแถมนะคะ เป็นผ้าถุงสวยๆแถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าค่ะยินดีนะคะ ยินดีมากๆนะคะ เต็มใจนะคะ เพราะว่าสั่งซื้อมานะคะ สั่งซื้อมาพิเศษนะคะ เพื่อเป็นของขวัญของฝากให้กับพี่ๆทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมนะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เดี๋ยววันนี้จะส่งสินค้าไปที่จังหวัดปัตตานีจ้ะพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมนะ เข้าดูเข้าชมแล้ว กดไลค์ทุกๆคลิปที่คุณพี่ได้ดูได้ชมด้วยขอบพระคุณค่ะ